สวัสดีครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วนะครับ ได้นำเสนอ ทุเรียนนก ครึ่งลูกนะครับ จะออกรากหรือเปล่านะครับ ก็ได้นำเสนอไปแล้วว่า ทุเรียนนกถึงแม้ว่าจะเป็นเม็ดครึ่งลูกนะครับ ก็สามารถ ออกรากได้นะครับ ก็เป็นความมหัศจรรย์ของ พืชชนิดนี้นะครับ ถึงแม้ว่า จะมีแค่ครึ่งลูกก็สามารถออกรากได้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนนกอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ต้นไม้นะครับ มีความมหัศจรรย์นะครับ ต้นนี้นะครับ เห็นแบบนี้เป็นต้นที่มีรูปร่าง เป็นทรงเต็มต้นนะครับ ตอนที่ซื้อมานะครับ ก็ ต้นหักนะครับ หักเป็นเหมือนตะเกียบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าตรงปลาย ตะเกียบที่ชี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นรอย นะครับ ว่า หักแบบว่า ไม่คิดว่าจะแตก ยอดขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ท่านจะเห็นเป็นรอย ก็ฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เวลาสั่งมา ถูกขนส่งทำเสียหายนะครับ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทุเรียนนกมีความ แข็งแรงในตัวเองนะครับ ถึงแม้ว่ายอดจะหัก หรือว่า แตกยอดอ่อนมาแล้วนะครับ แต่ยอดหัก นะครับ ก็สามารถแตก ยอดซ้ำขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ยอดที่ แตกขึ้นมาแล้วแต่ถูก ได้รับความเสียหายนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปชมกันครับ ก่อนนี้ทุเรียนทดลองปลูกนะครับ ที่ จังหวัดสุพรรณค่อนข้างปลูกยากนะครับ เพราะว่าดิน เหนียว ตอน หน้าแล้งก็มีความแข็งนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนบ้าน ทดลองมาปลูกไว้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 20 กว่าต้นนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนกเหมือนกันนะครับ แต่ปลูกในที่บรรยากาศต่างกันนะครับ ต้นนี้จะโตกว่าเขานะครับ เนื่องจากว่า บรรยากาศมันร่มรื่นและมีความชุ่มชื้นกว่านะครับ เมื่อก่อนปลูกกลางแดดนะครับ ไม่มีต้นกล้วย ต้นเฉาเลยนะครับ เดี๋ยวนี้พอ ร่มรื่นนะครับ ก็ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ ก็ทดลองหลายๆอย่างนะครับ ในเรื่องของดิน การทำหลุมนะครับ อันนี้ก็ด้านซ้ายเป็น ปลูกจากถุงชำนะครับ อันนี้ปลูกจาก นำเม็ดมา ฝังไว้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนกนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนกนะครับที่นำ เม็ดมาฝังดินโดยตรงนะครับ เนื่องจากแม่ผมไม่รู้ว่าผมแอบเอาทุเรียนนกมา ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ เขามาขุดหน่อกล้วยนะครับ ขุดหน่อกล้วยแล้วไม่รู้นะครับ ปรากฏว่าทำยอดเสียหายนะครับ เขาอาจจะดูไม่ออกว่าเป็นต้นทุเรียนนะครับ ก็ ขุดไปเลยนะครับ คิดว่าเป็นวัชพืชนะครับ ผมก็คิดว่าตายนะครับ ก็ไม่ได้ สนใจอะไร ปรากฏว่ากลับขึ้นมางอกอีกครั้งนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถึงแม้ต้นจะเสียหาย ทุเรียนก็สามารถ งอกขึ้นมาได้ใหม่นะครับ ทุเรียนนกก็เป็น ทุเรียนที่แกร่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ไหนๆก็พาชมแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนบ้านนะครับ ปลูก3ต้น ก็สวยดีนะครับ ต้นนี้ต้องทำดินและขุดหลุมไว้เยอะๆนะครับ ก็มีการผสมแกลบนะครับ ให้มันร่วน ผสมฟาง ใส่กาบมะพร้าวเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนกเหมือนกันนะครับ เตรียมมาไว้ เสียบยอดนะครับ ก็ทดลองหลายๆอย่างนะครับ ทั้งเสียบยอดเสียบข้างนะครับ เดี๋ยวรอให้ ต้นตอนะครับ ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนบ้านนะครับ ผมปลูกทั้งสองแบบนะครับ ทุเรียนนกทุเรียนบ้าน แล้วเดี๋ยวอนาคตจะปลูก กิ่งสำเร็จนะครับว่า จะได้ดีไหมนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียนนกเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนนกนะครับ เนื่องจากว่า สั่งมาแล้วมันถูกครับ สั่งเป็นเม็ดมาครับ มาเพาะเอง ส่วนใหญ่เน้นทุเรียนนก อันนี้ก็เป็นทุเรียนนกนะครับ ก็ปลูกเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ ถึง อันไหนจะดีกว่ากันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำ สาระดีๆนำมาเสนออีกนะครับ ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์หรือว่าสอบถามกันมาได้เลยนะครับ ก็มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แต่ก็มีเกร็ดสาระดีๆนะครับสำหรับ แต่ละพื้นที่นะครับ ก็ ทุกท่านที่ได้นำเสนอก็ไม่ได้มีความ ว่าของใครจะผิดจะถูกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากแต่ละพื้นที่แตกต่างกันนะครับ บางพื้นที่ก็สามารถทำได้อย่างบางวิดีโอที่แนะนำนะครับ ซึ่งบางพื้นที่ก็ไม่สามารถไปทำแบบนั้นได้เนื่องจาก ภูมิประเทศแตกต่างกันนะครับ ก็ให้ท่านทดลองปลูกแล้วก็ลองสังเกต พฤติกรรมของพืชนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกับพื้นที่ของเรา เราก็สามารถนำเกร็ดวิชาเล็กๆน้อยๆไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับในการปลูกทุเรียน ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ไม่ได้ยากก็ขอให้เราเอาใจใส่นะครับ ก็จะได้ผลและประสบผลสำเร็จทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมวิดีโอครับ สวัสดีครับ